สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์ค่ะนะคะและเหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้จะเจอกับน้องเอมมี่เอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ให้ชมอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้อัปเดตเป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งรุ่น Toyota Fortuner สองจุดสี่ Leader ตัว V ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หนึ่งแสนโลค่ะนะคะกับราคาตั้งขายหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ารถสีเทาดำเป็นสีที่สวยแล้วก็หายากมากๆ คันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้เลยและผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทตลอดสัญญาค่ะนะคะสำหรับใครที่สนใจเล็งหาตามหานะ และอยากจะได้รถครอบครองรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งตัวท็อปคันนี้ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะคะสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปขวามือนะทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ มาค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลยค่ะ เราเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยสำหรับคันนี้นะคะนี่เลย ด้านหน้าไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะโคมไฟคู่หน้า Bi-Beam แอล อี ดี นะ สวยงาม ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีร่องรอยแตกร้าว สภาพดีสุดๆค่ะคันนี้ กระจังหน้าด้านหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ถัดลงมาด้านล่าง ตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ด้วยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะตัว Leader จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ ห้าศูนย์สามเจ็ด กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะขนาด สิบแปด นิ้วนะแม็กก็เป็นแม็กเดิมโรงงาน รัดมาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะพี่นะคะยางปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวพี่ดูสภาพยางนี่ ใช้งานอีกประมาณ สอง ปีนะตัวยาง ซุ้มล้อด้านในให้ดูไม่มีร่องรอยสนิม ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยค่ะ สภาพดีมากๆ รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะสภาพรถแรกเข้าค่ะ เพิ่งมาถึงเลยเอมมี่ก็ได้ทำการรีวิวให้พี่ๆได้ดูกันก่อนใครเพื่อนเลย ในส่วนของตัวกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว ดูด้านในค่ะนะ สภาพตัวรถนี่กระจกเดิมทุกบาน เม็ดอาร์คโครงสร้างคือเดิมหมดเลยคันนี้ สภาพดีมาก สนใจอ่ะให้ลูกค้าลองเข้ามาชมรถตัวจริงค่ะนะคะลองเข้ามาชมรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ นี่ดูสภาพดีนะคันนี้ ด้านในนี่ค่ะ เบาะ เบาะหนังสีดำนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า รับประกันโครงสร้างนะคะ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ไม่เคยจมน้ำกลับสีกอใหม่ นี่ค่ะ กระจกเดิมทุกบาน สวยมาก สีพิเศษคันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสีพิเศษ สีเทาดำไม่ค่อยได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะสีเทาดำของตัวรถ Fortuner นานๆทีจะมีเข้ามานะคะแล้ววันนี้มีเข้ามาแล้วหนึ่งคัน อยากให้ลูกค้ามาชมรถตัวจริงนะคะมาลองชมลองขับกันได้ ด้านหลังไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Light Guiding เส้นคมสวยงาม โลโก้ Leader ด้านหลังเนี่ยกราบด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของตัวสีดำฝาท้ายเป็นไฟฟ้าค่ะนะนี่สวยนะคะคันนี้สภาพดีมากๆ ดูโครงสร้าง โครงสร้างคือเดิมหมด โครงสร้างเดิมหมดค่ะ ใครที่สนใจนะคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะคะสภาพแรกเข้าถือว่าโดยรวมแล้วโอเคเลยนะ เก็บงานน้อยนะคะเนี่ยเม็ดอาร์คโครงสร้างคืออยู่ครบหมดทุกจุด นี่ค่ะนะคะ สวย รถมือเดียวค่ะนะคะเป็นตัว Sigma โฟร์ด้วยคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อป้ายแดงล้านห้าวันนี้มือสองเหลืออยู่ที่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาท ประหยัดไปเกือบเกือบห้าแสนเลยนะห้าแสนกว่าตัวนี้ นี่ค่ะล้อแม็กทุกอย่างคือโอเค เดิมหมดเลยสวยงาม กระจกก็คือเดิมทุกบานนะคะ กระจกเดิมโตโยต้าทุกบาน ด้านหลังมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้าน ยู เอส บี มีให้หมดตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเบาะสวยงามสภาพดี เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็น่าใช้งานมากๆค่ะคันนี้ นี่ค่ะ กระจกเดิมทุกบาน เม็ดอาร์คโครงสร้างคือเดิมหมดนะเดิมสวยมากๆคันนี้ กระจกปรับระบบออโต้สี่บานเลยนะคะ ระบบ central lock กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า คันนี้เป็นปุ่ม Engine Start ค่ะนะคะ เดี๋ยวเอมมี่ขออนุญาตขึ้นด้านในแล้วก็เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลย นี่ค่ะนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลแบบดิจิตอลค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โล ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอก็สวยมากๆ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาดประมาณ เจ็ดจุดห้า นิ้วได้นะคันนี้ พร้อมกับตัวกล้องมองหลังกล้อง สามหกศูนย์ มีให้หมดเลยเซ็นเซอร์ มีให้ครบนะคะ แอร์เป็นแอร์ระบบ Dual Zone นะ แยกอิสระคู่หน้าเลย แอร์ออโต้ เกียร์ โฟร์ wheel ตัวช่วยทางลงลาดชันมีให้เรียบร้อยกุญแจเป็น smart keyless เกียร์ออโต้ขั้นบันไดหก speed ค่ะ โหมด Eco โหมด Power Mode กระจกมองหลังตัดแสงนะคะ สภาพดีมากนะคันนี้ใครที่สนใจนะคะอยากให้ลูกค้ามาชมรถตัวจริง มาลองขับกันได้เลยนะพี่นะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์มาเจอกับเอมมี่ได้เลยทุกวันค่ะนะคะนี่มี Blind Spot Monitor มีอะไรให้ครบหมดสำหรับตัวนี้นะคะนี่ค่ะ Blind Spot Monitor สวยงามนะน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยคันนี้ที่น่าสนใจนะคะไปเดี๋ยวนี้พาชมเครื่องยนต์กันค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ดีเซล เครื่องยนต์ของทาง Toyota ค่อนข้างทนและดูแลง่ายไม่จุกจิกค่ะแรงม้าตัวนี้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าได้อยู่นะคะแรงบิดก็ประมาณเกือบสี่ร้อยนิวตันเมตรเลยถือว่าพละกำลังการส่งตัวค่อนข้างดีนะคะ เครื่องยนต์เดิมโรงงานหมดเลยนะคะนี่เสียงเครื่องยนต์เข้าศูนย์ Toyota ทุกระยะนะคะไม่มีอะไรชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ชำรุดสูญหายนะคะพี่ดูห้องเครื่องเนียนกริบเลย เสียงสตาร์ทนะคะให้ดูโครงสร้างกันฝากระโปรงคือเดิมโรงงานค่ะ ฝากระโปรงเดิมสวยมากนะคะนี่ไม่แกะไม่ถอดโครงสร้างสวยเนียนกริบเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเลยปั๊มเบรก แก้ม น็อตยึดไฟหน้าให้ดู นี่ นะคะ สนใจอยากให้ลูกค้ามาลองชมรถตัวจริงนะคะมาทดลองขับกันได้เลยนะคะที่เพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์ค่ะ นี่ค่ะนะคะ สนใจคันนี้อยากให้ลูกค้ามาลองดูนะ นี่ค่ะนะคะ สวยงามมากฝากระโปรงคือเดิมโรงงานหมดคันนี้ นี่ค่ะนะคะความเดิมความสวยของเขา รับประกันเลยว่าลูกค้าได้รถที่สเปคดีแล้วก็สวยงามถูกใจแน่นอนค่ะคันนี้ สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอย่าง Toyota Fortuner สองจุดสี่ Leader รุ่น V ขับเคลื่อนสี่ล้อตัว Sigma โฟร์ รถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลค่ะกับราคาตั้งขาย หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะและผ่อนเดือนละอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สนใจคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมี่ทักแชท add ไลน์ได้เลยค่ะสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงมาทดลองขับมา test drive ได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะและลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยไปได้หมดเลยทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะและก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ